เทเลยหูยดูสีสันน่ากินมากเพื่อนๆเอ้ย มาครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา ผัดกะเพราเอ็นไก่นะครับโอ้โห พอดีวันนี้ได้หม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์ของ Simplus มาใหม่นะครับ ใส่ ข้อเอ็นไก่ลงไปผัด ไก่เริ่มสุกแล้วปรุงเครื่องด้วยน้ำปลา ผงปรุงรส น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว น้ำตาล นี่วันนี้เรามารูปแบบสไตล์ครัวมินิมอล <laughs> คน หม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์ตัวนี้จะสามารถปรับไฟได้ 2 ระดับนะครับ อันนี้จะเป็นระดับไฟกลางนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นระดับไฟแรงนะครับ หม้อตัวนี้นะครับเคลือบเซรามิกอย่างดีนะครับ แถมยังทำได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดหรือว่านึ่งก็ได้นะ เพราะว่าเขาแถมหม้อนึ่งมาให้ด้วย ที่สำคัญนะครับ Simplus นะเขามีรับประกันให้ท่าน 1 ปี เครื่องเสียพังไม่ต้องซ่อมนะครับ Simplus เขามีบริการเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ท่านทันทีสุดยอด ต่อไปมาเก็บกะเพราเลย นี่กะเพราแบบแตกยอดใหม่ๆเลยฮะ ช่วงนี้ฝนกำลังตก ใส่เลย คน นี่จากนั้นปิดไฟเลย เทเลยหูยดูสีสันน่ากินมากเพื่อนๆเอ้ย ขอลองชิมหน่อยครับ ต้องเป่าก่อนความจริงเนี่ยผมว่าสามารถต้มเป็นหม้อชาบูก็ได้นะ โอ้มีระดับไฟอุ่นแล้วก็ไฟแรงแม่เหมาะจริงๆ เด็ดมาก เดี๋ยวผมขอตัวไปกินกับข้าวสวยร้อนๆก่อนนะครับ แต่ก่อนอื่น ครกกับจานเราหายไปไหนวะ เฮ้ย